ครอบครูครั้งที่สามแล้วนะคะเพราะว่า
อ่าเป็นครั้งที่สามค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงกระชังไม่ถึงกระชังอยู่ว่างๆมาออกกำลังกายยกไปซ้ายย้ายไปขวาเด้งไปหน้าเด้งมาหลังยกไปซ้ายย้ายไปขวาเด้งไปหน้าเด้งมาหลังถึงกระชังไม่ถึงกระชัง
นี่ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะ ได้มีโอกาส ต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็มาพาน้องลิต้ามา ครอบครูนะคะ เพราะว่า
ครอบครูครั้งที่สามแล้วนะคะเพราะว่า
อ่า เป็นครั้งที่สามค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ลิต้าเป็นศิษย์ ตัวน้อยนะคะ ของหลวงพ่อนะคะ วัดดงขี้เหล็กนะคะ
เป็นศิษย์ตัวน้อยนะคะ
ถ้าใครอยาก ทำ ธุรกิจเก่งๆนะคะ แล้วก็ ค้าขายเก่งๆนะคะ มาได้นะคะ ที่วัดดงขี้เหล็ก
ที่วัดดงขี้เหล็กนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ
วัดดงขี้เหล็กอยู่ที่ปราจีนบุรีนะก่อนถึงนะคะ
location นะคะ ใช่ค่ะ
ไม่ไกลนะคะ
บอกเลยว่าที่นี่นี่คือแบบว่ามีของขลังเยอะมากโดยเฉพาะเศรษฐีเรือนทองนะคะ นี่คือมาทุกวันต้องเจอเศรษฐีเรือนทองนะคะ แบบเพราะว่าทำให้ค้าขายดีแล้วเดี๋ยวลิต้าก็คิดว่าถ้าลิต้าเก็บตังค์ได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมาซื้อเศรษฐีเรือนทองด้วยตัวเองนะคะ ก็ตอนนี้กำลังเล็งๆไว้อยู่นะคะว่าจะเอาไหนดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ ดูได้เลยว่ามีคนซื้อ
นี่หลายๆท่านก็คือเอาเอาเรือมาเจิมนะคะ อันนี้ก็คือทำธุรกิจประสบผลสำเร็จนะคะ เรือก็จะ มาแบบนี้รุ่งเรืองนะคะ
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
ร่ำรวยนะคะ
โอ้ นี่นะคะ ของขลังหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าไอ้เต้านมนะคะลูกกลมๆเนี่ย
อืม
แล้วก็มีแบบเรือนะคะ แล้วก็มีกระปุกออมเงินนะคะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มามาหาหลวงพ่อค่ะพอดีวันเกิดน้องอันโกะค่ะเลยมาทำพิธีให้หลวงพ่อ
ขอบคุณนะคะ ที่พาน้องลิต้ามาด้วยนะคะ
ถังเงินถังทองค่ะ
อ๋อค่ะ
รับไปแล้วจะร่ำรวยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเงินเต็มบ้านเลยค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดใครสนใจมาได้ที่ไหนคะ
ให้มีโชคมีชัยค่ะ ค่ะมารับกับหลวงพ่อได้เลยนะคะมาเช่ากับหลวงพ่อเลยค่ะวัดดงขี้เหล็กค่ะ
ค่ะที่ไหนคะ ค่ะ
ค่ะ
เรามีอะไรบ้างจุดเด่นของวัดดงขี้เหล็กคะ
เรือค่ะ
ค่ะ
เรือค่ะรับเรือไปนะคะรวยพันล้านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะ
สนใจ ค่ะ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนรวยๆนะคะ
ค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะห่างไกลโควิดค่ะ
ก็เรียกเรือสำเภาเศรษฐีนะคะ
ค่ะสำเภาเศรษฐีค่ะมั่งมีสีสุขค่ะ
ค่ะ อันนี้คือศิษย์
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ศิษย์เอกของหลวงพ่อเลยนะคะ ไม่มีวันจนนะคะ
ค่ะรวยรวยเฮงๆค่ะค่ะ
อ่าวันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ นี่แต่ละคนถือว่าโอเคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันเริ่มต้นปีใหม่นะคะ รับสิ่งดีๆ
ค่ะ
เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ
ค่ะค่ะรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
อันนี้คือวัดดงขี้เหล็กนะคะ
ห่างไกลโควิดนะคะน้องมานั่ง
น้องอังโกะเหรอคะ วันนี้ happy birthday ใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะก่อนสวยๆวันนี้วันเกิดอังโกะ
วันนี้วันเกิดอังกอร์ค่ะ
วันนี้ เอ้ยมาม่าใกล้คุณยายเดี๋ยวกัน สวยจังเลย อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ ที่วัดดงขี้เหล็กนะคะ หลวงพ่อใจดีมากเลยค่ะ อันนี้คือมีไอ้ไข่นะคะ วัดเจดีย์ คือเรือนะคะ ถ้าใครมี ชอบแบบไหนมาเลือกเอาได้เลยค่ะ วันนี้มาทำไมคะ พูดหน่อยค่ะ
อ๋อมาทำบุญให้ลูกสาวครับวันเกิดลูกสาว
วันเกิดลูกสาวนะคะ
ลูกสาวครับผม
อ่า
อ๋อมาทำบุญ
แล้วมาที่นี่บ่อยไหมคะ
อ๋อมาก็มาสมัยก่อนเนี่ยมาบ่อยครับเดี๋ยวนี้ก็
มีโควิด
ไม่ค่อยมีเวลาได้เลี้ยงเลี้ยงลูกสาวครับ
น้องอังโกะนะคะก็เป็นศิษย์
ครับผม
เอกของหลวงพ่อนะคะเพราะ
ซีคุณหลิวอยู่นี่นะคะ
อันนี้คือ
แม่ของน้องฟุ๊กพ่อน้องฟุ๊ก
ค่ะ
หลิวเอฟ
ที
ซี คุณห่ลิวค่ะ
ที่
อันนี้ เอฟ ซี ของคุณหลิวนะคะคุณหลิว
อ่า
เอฟ ซี คุณหลิวค่ะ เอฟ ซี คุณหลิวตั้งนานแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้เราได้มีโอกาสมา
ครับ ครับ
อ่า เป็นเหมือนกัลยาณมิตรเนาะที่คุณหลิวก็ได้มีโอกาสเข้าวัดนี้ก็ก็ก็ขอบคุณ
ก็เหมือนเหมือนทำบุญร่วมกันมา
จ้า
ทำบุญร่วมกันนะคะก็
เออ
จ้า
เป็นสิ่งดีๆเนาะเป็นสิ่งดีๆที่คุณหลิวก็ได้รับสิ่งดีๆ
ครับผม
เพราะว่า
ครับผมครับ
ถ้าหลวงพ่อกับคุณหลิว ไม่มีชะตาต้องกันก็ยังไม่
ใช
ใช่
่
ไม่อิน เพราะว่าเราก็ไปหลายที่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเป็นสิ่งดีๆ เราจะร่วมกันสร้างไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม ครับครับ
จ้า
ต้องขอบคุณมากๆ
วันนี้คุณหลิว
ครับ
นะคะ
มาหน้าสด <laughs> ก็จำไม่ได้
<laughs> ไม่ไหวแล้วแก่แล้วค่ะ
จำไม่ได้เราก็มองตั้งนานเราบอกใครเนาะ
อันนี้ต้องฝากลิต้าแล้ว
ใช่ค่ะ
ฝากหลานสาว
จ้าไม่เป็นไรอ่ะรักคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
หลิวก็รักลิต้าด้วยจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า น้องลิต้าค่ะ อ้าว ลิต้าทำอะไรอยู่คะ ดูกระเป๋าให้ไม่มีเหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็ ต้ากำลังรอนะคะลิต้ากำลังรอหลวงพ่อนะคะ มาเจิมตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังรอหลวงพ่ออยู่เหมือนกันนะคะ แล้วตอนนี้ลิต้าก็กำลัง
วันนี้ลิต้าเช่าอะไรไหมคะ
นี่เลยค่ะ กระปุกออมเงินแบบเรียกเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอามาเก็บแล้วเนี่ยจะแบบทำให้ทวีคูณขึ้นนะคะ นี่เลย
โอเค วันนี้เราก็จะเช่า
ใหญ่มาก
ช่วยหลวงพ่อทำบุญนะคะ เป็นกระปุกออมเงินนะคะ ใครสนใจก็สั่งจากน้องลิต้าได้เลยนะคะ
แล้วคุ้มมากๆนะคะ สวยมาก
วันนี้ลิต้าไปกี่กระปุกคะที่บ้านเราเอาไปหลายกระปุกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ มีสี่กระปุกนะคะ
นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะต่อไปนะคะริต้าก็คือจะ
หลวงพ่อมาแล้วค่ะ
อ่าหลวงพ่อมาแล้วนะคะ อ่านี่หลวงพ่อมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือวันที่น้องริต้ามา เจิมครบสามครั้งนะคะเท่ากับครอบครูครั้งที่สามนะคะสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะ
นี่นะคะ ตอนนี้หลวงพ่อก็กำลังที่จะเอ่อ เสกพิธีนะคะ ใส่ที่เจิมนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ อ๋อ ดีนะคะ ตอนนี้ก็หลวงพ่อนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ หลวงพ่อกำลังนะคะเสกพิธีใส่เครื่องเจิมใช่ไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะน้องริต้าก็กำลังรอเจิมนะคะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ
พุทธะ ทานบูชายังประทานจะพระกัสสมา
รถตุกตุกบรรทุกถ่าน รถมันขึ้นสะพานลง ถึงกระชังไม่ถึงกระชังอยู่ว่างๆมาออกกำลังกายยกไปซ้ายย้ายไปขวาเด้งไปหน้าเด้งมาหลังยกไปซ้ายย้ายไปขวาเด้งไปหน้าเด้งมาหลังถึงกระชังไม่ถึงกระชัง